อ่ะโอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ ผมจะมาทำตุ๊ด วันนี้ผมจะมาทำการรีวิวคอมพิวเตอร์ เครื่องแรกในชีวิตของผมเลย Discord จะขึ้นมาทำไมเนี่ย โอเค คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆหน่อยนะครับ เพราะว่า มันไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้ว ของไม่ค่อยมี ซึ่งอ่ะ เริ่มจาก ซี พี ยู ก่อนเลยแล้วกัน ของอยู่ไหนวะ อ่ะ เจอละ รีวิวไปทีละชิ้นเลยดีกว่า ซี พี ยู ห่วย อ่ะ ซี พี ยู เป็นของ เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า แปดพันหก เอ้ย แปดพันห้า แปดพันห้า จี หก คอ สิบสอง เทรด เทอร์โบ ห้าจุดศูนย์ หรือเปล่าวะ ส่วน ยังยัง เมนบอร์ด ผมแป๊บหนึ่ง ใช้เป็นของ เอ็ม เอส ไอ Pro เอ หกสองศูนย์ เอ็ม อี ซึ่งตัวนี้เป็น ดี ดี อาร์ ห้า เร็วกว่า ดี ดี อาร์ สี่ แน่นอน แรม เป็นของ อ่า แบรนด์ชื่ออะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นข้อความมาให้ หรือมันก็ซับให้
T-Force Vulcan.
ตัวนี้เป็น ดี ดี อาร์ ห้า แปด แปดคูณสอง สิบหก กิก Dual Channel บัส บัส ห้าพันสอง ส่วน อ่า เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู เป็นตัวนี้ ซึ่งผมไม่รู้ว่าชื่ออะไร แต่เป็น อ่า พื้นที่เก็บ ห้าร้อย ห้าร้อย กิก เคส เป็นของ จี สิบห้า อ่า ไม่รู้แหละอันไหนแต่ขึ้นรูปไว้ก่อน จอผมใช้เป็นของ เอ โอ ซี ยี่สิบสอง นิ้ว หนึ่งร้อยเฮิร์ตซ์ ซึ่งผมก็ลืมชื่อเหมือนกัน ขึ้นรูปไปก่อน ซึ่ง อ่ะ โอเค ซึ่ง คอมพิวเตอร์ของผมยังเป็น on อ่า อันนี้แป๊บหนึ่ง ซี พี ยู ตัวนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ การ์ดจอ on ซี พี ยู มั้ง ตัวนี้ Ryzen ห้า แปดพันห้าร้อย จี เท่าที่ผมพอจะทราบน่าจะแรงพอๆกับ ไอ ห้า Gen สิบสี่ อาจจะ อ้อ และชิ้นสุดท้ายที่ลืมพูดถึง แป๊บ ชิ้นสุดท้ายเป็นของ Aerocool ตัวนี้ หกร้อย หกร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทบอล ซึ่ง ผมลองจริงๆเครื่องนี้ผมซื้อมาตั้ง อ่า ตั้งแต่วันอาทิตย์แล้ว แต่ผมยังไม่มีเวลาถ่าย ซึ่งไม่ต้องแปลกใจว่าผมหายไปไหนวันสองวัน ขี้เกียจ ซึ่ง การ์ดจอก็ขอไปใช้เวลาเก็บตังค์สัก สามสี่ เดือน เดี๋ยว เดี๋ยวหา ซื้อการ์ดจอก่อน ถ้า แล้วก็อุปกรณ์ชิ้นอื่นๆ อ่ะ เมาส์ เมาส์อันนี้ซื้อมาเอง เป็นตัวของ นับโว เอ็น เค สี่สิบเอ็ด ตัวนี้ปรับไฟไม่ได้นะจ๊ะ ทำได้อย่างเดียว ดับ เปิด หูฟัง อันนี้สองร้อยกว่าบาท ซึ่งไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะดังหรือเปล่า เพราะว่า อ่า มันมีพัดลมอยู่ข้างๆ ซึ่งก็ อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงในการเก็บตังค์ซื้ออุปกรณ์เสริมเพิ่ม ซึ่งจะ ยังไงก็ อ่ะ ลืมบอกไปเครื่องนี้ ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งผมไปซื้อที่หน้าร้าน I have CPU สาขาบางนา อ่ะ ไหนๆก็มาแล้ว เล่าประสบการณ์ให้ฟังตอนซื้อเลยละกัน คือตอนผมเข้าไปในร้านน่ะ ผมไม่รู้เลย พนักงานนั่งอยู่ตรงไหน คือแบบเข้าไป อุ้ย คอมพิวเตอร์เพียบเลย แล้วพอ เจอ พนักงานบอกอยู่นี่ครับ ผมก็เลยเดินเข้าไปหาพี่เขา พี่เขาก็เลยบอกว่า เอ้ย ไม่สิ พี่เขาก็เลยถามว่า มีงบเท่าไหร่ จัดสเปคไหนดี ผมก็เลยบอกว่ามีอยู่หมื่นห้า มีอยู่หมื่นห้าไม่เกินหมื่นหก เขาเลยถามว่ามีสเปคในดวงใจไหม ผมก็ อ่ะ รูป ห่วย จอสั่นจังเลย เอา อ่า สเปคที่ให้ดูก็ อ่ะ เอารูปขึ้นแล้วกัน สเปคนี้แหละครับ ไปซื้อหน้าร้านลดพันหนึ่ง ก็เหลือหมื่นสี่ ก็เป็นตามนั้นครับ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆที่ผมอาจจะมารีวิวเล็กๆน้อยๆ ซึ่งยังไงก็ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังมาครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ อ้อ และลืมบอกไป เขาให้ของแถมมาอยู่สองอย่างครับ คือ แป๊บหนึ่ง หาของก่อน ของอยู่ไหนวะ อ่ะ ได้มาเป็น ยู เอส บี Wi-Fi พร้อมกับเสื้อ I have CPU อ่ะ ซึ่งจะเป็นเสื้อตัวนี้สกรีนว่า I have CPU ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าพนักงาน ให้ ปกติผมใส่แต่ เอ็กซ์ แอล ใช่ไหม พนักงานให้มา สาม เอ็กซ์ แอล ซึ่งมันใหญ่มากๆ ใหญ่พอๆกับตัวเลย ไม่รู้พนักงานรู้ได้ไงว่าใส่ สาม เอ็กซ์ แอล โอเค ซึ่งน่าจะไม่มีอะไรติดค้างแล้วก็ โอเค ขอบคุณครับสำหรับที่รับชมมา แล้วก็ผู้ติดคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมติดตามถึง สามเปอร์เซ็นต์ ของช่องผมเลยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตาม ถ้าชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ